โอเค ก็ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์นะผมนะที่บาโรมาเยี่ยมเยียน เทนโนทุกคนนะครับผม และในสัปดาห์นี้ บาโรจะเอาของอะไรมาขายให้พวกเราทุกคนบ้าง และของสิ่งนั้นก็คือ เกลือจัด เกลือจะจัดเลยครับทุกคนนะฮะเพราะว่า ของใหม่ในสัปดาห์นี้นะผมนะเป็นของที่ เคยมีการเอามาแจกแล้วนะครับผมนะ แล้วก็รอบนี้บาโลเอามาเลยหลังให้ทุกคนได้ รับกันนะครับผมนะนั่นก็คือ น็อกเกิลอันนี้นะผมนะ น็อกเกิลซาจูของตัวซีลอยนะครับผม เป็นบอสในดาวเดมอสนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าบาโรเอาอะไรมาขายบ้างนะผมนะเริ่มต้นด้วยปืนก็อดว่าพามนะครับผม ก็ เป็นของที่หาได้จากบาโลเท่านั้นนะครับ สนนราคาอยู่ที่หกร้อยเจ็ดสิบห้าดูแคทนะครับผมก็ เอามาเก็บไปมาได้นะครับผมนะเอามาใช้ได้ในช่วงแรกๆนะแต่ว่า ทุกวันนี้เห็นแทบไม่มีคนใช้แล้วนะครับผม นะ ก็อย่างน้อยก็เอามาเก็บมาได้นะผมนะใครยังไม่มีก็จัดไปครับผมราคาสูงหน่อยนะหกร้อยเจ็ดสิบห้าดูแคท อันนี้เป็นของไว้แต่งยานนะฮะเป็นเครื่องดูดฝุ่น นะครับผมนะ ก็ ใครที่อยากได้นะไว้ แต่ง ยานนะครับผมก็ จัดไปครับผมนะกับ แปดร้อยดูแคทนะฮะราคาค่อนข้างสูงเลยนะครับผม อันนี้เป็น mod Prime Pressure Point นะฮะก็เป็น mod บวก damage ให้อาวุธประเภท melee นะครับผมนะก็ถือว่าเป็น mod ที่ได้ใช้เลยนะเป็น mod จำเป็นอีกหนึ่งใบเลยนะครับ ส่วนราคาอยู่ที่สามร้อยแปดสิบห้าดูแคทนะใครที่สนใจก็จัดไปเลยนะ mod นี้จำเป็นอยู่นะครับผม ถัดมานะ Prime Pistol Gambit นะฮะได้ใช้เลยนะกับปืนพกนะฮะหลายๆกระบอกเลยนะครับผมนะแทบจะทุกกระบอกเลยดีกว่านะครับผม นะฮะก็ เป็น mod บวกคีให้ปืนพกครับผมราคาสี่ร้อยดูแคทใครที่สนใจก็จัดไปครับผม mod Prime Chilling Gaze นะผมนะ Chilling Gaze Chilling Gaze นะฮะอ่าผมอาจจะออกออกเสียงผิดนะฮะเอาเป็นว่าเป็น mod บวกธาตุน้ำแข็งให้ปืน shotgun นะครับผมนะราคาสามร้อยห้าสิบดูแคทใครที่สนใจก็จัดไปเลยนะครับผม อันนี้เป็น skin ของอาวุธประเภทธนูนะฮะก็ ไม่ได้บวกความแรงอะไรแต่อย่างใดนะฮะแต่ถ้าใครชอบก็จัดไปครับผมครับผมราคาสามร้อยสิบห้าดูแคทนะครับ Machete Wedge นะฮะเป็นอาวุธประเภท machete นะที่ผมคิดว่า น่าจะดีที่สุดในอาวุธประเภทนี้เลยนะครับผมนะที่ หมายถึงว่ามันจะมีหลายเวอร์ชันนะมี Machete Wedge นะมี machete ธรรมดามี Prisma Machete นะผมนะก็ผมแนะนำว่าตัว Machete Wedge เนี่ยน่าจะดีที่สุดในในของ machete เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ ducat นะใครที่สนใจก็จัดไปนะผมนะอย่างน้อยก็เอามาเก็บมาได้นะครับ mod ใบนี้ผมไม่แนะนำให้ ให้ซื้อเท่าไหร่นะมันสามารถ drop ได้นะอันนี้ผมเอามาย่อยทิ้งแล้วนะตอนแรกมีค่อนข้างเยอะนะเอามาย่อยเป็น endo ไปเรื่อยแล้วนะครับผมนะก็ราคาสามร้อยสิบห้า ducat แต่ถ้าใคร ducat เหลือๆอยากจะแลกก็ขี้เกียจไปหานะก็จัดไปเลยนะครับผมนะ อันนี้เป็นอ่าซีนถ่ายรูปนะผมนะเข้าไปถ่ายรูปเท่ๆสวยๆได้นะราคาสามร้อยยี่สิบห้า ducat นะใครที่สนใจก็จัดไปครับผม อันนี้เป็นอ่าที่เรียกพวกสามชานะผมเรียกว่าสามชานะก็จะเป็นอ่าเนี่ยครับผม เป็นพวกกินเนียนะที่จะมาตามล่าเรานะฮะเอ่อมีโอกาส drop ชิ้นส่วน แล้วก็บูปินนะฮะอาวุธของอาวุธที่ชื่อบาร์กนะครับผมนะก็เอามาเก็บมาได้นะครับผมนะใครที่ตามหาอยู่ก็แลกเบคอนเรียกมันออกมาล่าได้นะครับลูกละสองร้อย ducat นะฮะอันนี้ Prime Regen ครับผมเป็นอ่าใส่ให้ตัว Sentinel ของเรานะผมนะก็จะทำให้ชุบชีวิต Sentinel เราเร็วขึ้นนะฮะสิบวิเอ้ยสามสิบห้าวินะครับผมนะนี่นะฮะก็ราคาสามร้อย ducat นะใครที่สนใจก็จัดไปครับผมนะฮะก็ถือว่าเป็น mod ที่ได้ใช้นะผมนะสำหรับตัว Sentinel เลยนะครับผมนะจัดไปครับอ่าอันนี้เป็นกิฟต์ baro ki'teer ครับผมนะใครที่อยากจะมีกิฟต์ที่ไว้ติดตรงนี้นะเอามาใส่ตรงนี้นะฮะเป็นรูปบาโลนะก็จัดไปครับผมราคาแปดสิบ ducat ครับอันนี้เป็นเกาะไหลนะครับผมนะเป็นเกาะไหลนะฮะก็ราคาสามร้อยห้าสิบ ducat นะรู้สึกว่าแลกไปจะได้ทั้งสองข้างเลยนะครับก็ใครที่สนใจนะอันนี้เรื่องแฟชั่นนะเราไม่ก้าวล่วงกันนะใครชอบก็จัดไปไม่ชอบก็ข้ามไปครับผมอันนี้เป็นเกาะขานะครับผมนะเมื่อกี้เป็นเกาะไหล่คราวนี้เป็นเกาะขานะฮะก็ราคาสามร้อยห้าสิบ ducat นะครับผมนะใครที่สนใจก็จัดไปครับผมอันนี้เป็นตรงช่วงอกนะเหมือนการ์ดจอเลยนะครับผมนะ <laughs> นะฮะก็ราคาสามร้อย ducat นะใครที่สนใจอยากจะแลกก็จัดไปครับผมอันนี้เป็นตัวเซราน่านะครับผมนะก็จะเป็นอย่างที่เห็นเลยนะรูปร่างนะก็เป็นเส้นๆลงมาอย่างนี้นะผมใครที่สนใจก็จัดไปนะราคาสี่ร้อย ducat ครับผม นี่ skin ไฮดรอย Immortal skin นะผมนะลวดลายก็จะเป็นอย่างที่เห็นเลยนะครับก็เป็นทรงนี้เลยนะฮะราคาห้าร้อยห้าสิบ ducat ใครที่สนใจก็จัดไปครับผม อันนี้เป็นผ้าคลุมนะฮะคีเทียนี่อย่างที่เห็นเลยนะก็จะเป็นโป่งๆขึ้นมาอย่างนี้นะ ใครที่สนใจก็จัดไปนะราคาห้าร้อย ducat ครับผม ถัดมานะเป็นส่วนหางนะผมนะของ Sentinel นะฮะ ก็ใส่แล้วก็จะมีเนี่ยครับผมเป็นโฮโลแกรมของบาโลนะสัญลักษณ์บาโลขึ้นมาอย่างนี้นะผมนะ ราคาสี่ร้อย ducat ครับใครที่สนใจก็จัดไปครับผม Viper Weight นะฮะอืม ราคาสี่ร้อย ducat นะครับผมนะ ผมพูดได้แค่ว่าสิ่งนี้เอามาเก็บ เอ็ม อาร์ ครับผมนะฮะ นะ เป็นปืนที่ก็ไม่ค่อยได้ดีอะไรนะฮะแต่ว่าเอามาเก็บ เอ็ม อาร์ แล้วกันนะครับผมใครยังไม่ได้เก็บมาก็แลกมาเก็บได้นะจ้าราคาสี่ร้อย ducat ครับผม ถัดมาเป็น skin ปืนของ Opticor นะครับผมนะเป็น skin สนิมนะฮะราคาสามร้อยยี่สิบห้า ducat ใครที่สนใจก็จัดไปครับผม อันนี้เป็นกระหล่ำ เอ ซี เอ ห้า นะข้างในมี บูปินของ เอ เค Vaso นะครับผมนะ นะ อยู่นี่นะครับผมนะแล้วก็มี เอ เค Vaso Link ด้วยนะพูดง่ายมันมี Vaso ธรรมดาด้วยนะผมนะเป็นทั้ง blueprint link receiver นะผมนะ ก็คือพูดง่ายคือ สามารถค้าเป็นปืนคู่ได้ที่เป็นวัตโต้ได้เลยนะผมนะในกระหล่ำ เอ ซี เอ ห้า นะผมแล้วก็ไปแลกมาเปิดหาวัตโต้ประกอบสองกระบอกแล้วมาประกอบเป็น เอ เค วัตโต้ได้นะครับ ราคาลูกละหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ducat ครับผม ถัดมานะฮะอันนี้เป็นอ่าลายติดที่เคไดนะผมนะใต้บอร์ดนะผมนะเป็นลายของบาโลนะฮะราคาเจ็ดสิบห้า ducat ใครสนใจก็จัดไปครับผม ถัดมานะเป็นเพกาสาคูนะผมนะใครที่อยากจะแลกไว้สะสมก็ราคาเจ็ดสิบห้า ducat ครับผมใครไม่สนใจก็ข้ามไปได้เลยนะจ๊ะ อันนี้อ่าเป็นที่แต่งที่ยานนะฮะเป็นอย่างที่เห็นเลยนะก็จะเป็นเหมือน จักรวาลนะมีโลกอยู่นะมียานกินเนียมีอะไรอยู่นะ ใครสนใจก็จัดไปครับผมไม่สนใจก็ข้ามไปก่อนได้เลยนะจ๊ะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ducat ครับผม เป็นอันนี้ต่อมาเป็นชุดของโอเปอเรเตอร์นะฮะ นี่ครับผมก็จะเป็นอย่างที่เห็นเลยครับเป็นเสื้ออย่างนี้นะฮะ ใครสนใจ ก็จัดไปไม่สนใจก็ ข้ามไปนะผมราคาสามร้อย ducat ครับผม อันนี้เป็นหมวกนะชุดเดียวกับเมื่อกี้เลยนะราคาสามร้อยห้าสิบ ducat นะก็ใส่มาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลยไม่สนมันก็แบบ แปลกๆอยู่นะ <laughs> นะก็บางคนอาจจะมองว่าสวยนะบางคนอาจจะมองแปลกอย่างผมก็ได้นะก็ หรือว่าใครอยากจะแลกไว้สะสมเฉยๆอย่างผมก็ได้นะราคาสามร้อยห้าสิบ ducat นะไม่สนใจก็ข้ามไปได้เลยนะจ๊ะ อันนี้เอ่อเป็นนะครับตรงช่วงแขนนะครับของชุดเมื่อกี้แหละครับผมนะราคาสามร้อย ducat ครับผมใครไม่สนใจก็ข้ามไปได้เลยใครอยากจะแลกไว้สะสมก็จัดไปครับผม ต่อมาเป็นส่วนกางเกงนะฮะนี่นะครับผมนะก็สามร้อย ducat ครับผมนะ ใครที่สนใจก็จัดไปไม่สนใจก็ข้ามไปได้เลยจ้ะ อันนี้เป็นของแต่งยานนะครับผมนะก็เป็น จานชามถ้วยนะครับผมนะ นี่นะมีแก้วด้วยนะครับผมนะก็ใครที่สนใจก็ราคาหนึ่งร้อยสิบ ducat นะมีตะเกียบด้วยนะฮะหนึ่งร้อยสิบ ducat ใครไม่สนใจก็ข้ามไปได้เลยครับผม อันนี้มาทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะเป็น quest ของ Warframe ที่ชื่อว่า Inaros นะครับผมนะก็ แลกมาแล้วก็เอามา ทำ quest นะก็ได้ตัว Inaros มาใช้ได้เลยนะครับผม ก็แลกแล้วก็ไป craft blueprint นะแล้วก็ไอ้แลกมาปุ๊บเป็นบูปินนะก็ไป craft นะแล้วก็ไปทำ quest นะก็จะได้ Inaros มาใช้นะครับผมนะ หนึ่งร้อย ducat ครับผม อันนี้แฟร์ผ่านอิฟิเมล่านะมาทุกอาทิตย์เช่นกันเหมือน quest Inaros เลยนะ นะก็ ในราคาสิบห้า ducat ครับผมนะพอเวลาใส่แล้วก็จะมีฟุ้งๆนะเป็นเนี่ยเหมือน ใบต้นสนแล้วก็หิ่งห้อยอย่างนี้นะผมนะใครที่สนใจก็จัดไปไม่สนใจก็ ข้ามไปได้เลยนะครับผม และนี่ก็เป็น ของของบาโลประจำสัปดาห์นี้นะครับ เย้เฮล นะอันนี้ก็ ตัดมาจากในไลฟ์เดี๋ยวก็อัดจากในไลฟ์สดเลยนะฮะก็สำหรับใครที่ดูผ่านใน YouTube นะผมนะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ เว็บ